สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน คลิปนี้ เป็น คลิปของเขี้ยวหมูตัน เก่ากว่า แปดสิบ ปี ในยุคสองสี่กว่าๆเป็นเขี้ยวหมูตัน ที่มีความสวยงาม สภาพ ใหญ่แล้วก็โค้งยาว ซึ่งคนสมัยโบราณในยุคสองสี่กว่าๆนิยมมา ให้ ครูบาอาจารย์จอมขมังเวท ลงอักขระเลขยันต์ เพื่อ ทำเป็นเครื่องรางของขลัง พกติดตัว ในการ ใช้ป้องกันภัยพิบัติ สิ่งไม่ดีสิ่งเลว ร้าย ทั้งหลายทั้งมวล เขี้ยวหมูตันอันนี้ แกะเป็นรูปหมูป่า ตัวผู้ แล้วก็มีจานอักขระ เลขยันต์ ของจอมขมังเวท ในยุคนั้น เลขยันต์ที่ จานอักขระในเขี้ยวหมูตันอันนี้ เป็นเลขยันต์ของ อาจารย์เฮงไพรวัลย์ ฆราวาสจอมขมังเวท ในยุคสองสี่กว่าๆ อาจารย์ท่านนี้เป็นที่รู้จักกันดีในบรรดา ผู้สะสม เครื่องรางของขลัง เครื่องรางของขลังของท่านนี้ เป็นที่นิยมเป็นอย่างมาก เพราะว่า พุทธคุณ สูง อิทธิปาฏิหาริย์ มีประจักษ์ มีประสบการณ์ กันมากมาย สำหรับอาจารย์เฮง ไพรวัลย์ ฆราวาส จอมขมังเวท ให้ดูกันชัดๆนะครับสำหรับเขี้ยวหมูตัน แท้ๆยาวๆ ซึ่งปัจจุบัน หาสวยๆยาวๆแบบนี้ หายากยิ่ง สนนราคา สวยๆแบบนี้ เป็นของจอมขมังเวท ฆราวาสอย่างอาจารย์เฮงไพรวัลย์ นักสะสมเล่นเครื่องรางของขลัง เล่นหากันอยู่หลักหลายหมื่น ส่วนมากเจ้าของจะหวง จะไม่ค่อยปล่อยให้คนอื่น นำไป ส่วนมากเจ้าของจะเก็บ ไว้ให้ลูกหลาน เพื่อป้องกันภัย ในยามฉุกเฉิน พุทธคุณ หรือบารมีของเขี้ยวหมูตัน ของอาจารย์เฮงไพรวัลย์นี้ พุทธคุณดีด้าน มหาอุด แคล้วคลาดปลอดภัย เป็นที่เลื่องลือกันมา ช้านานแล้วในยุคสองสี่กว่าๆ จะมีจานอักขระ เลขยันต์ในตัวเขี้ยว ขอบพระคุณทุกท่านที่ ติดตามรับชมคลิป จนจบ ขอบพระคุณมากๆครับผม